เอ๊ะ มีเรียกภาษาด้วยแฮะ เอายำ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 ภาษาอะไรดีภาษาอะไรดีภาษาอะไรดี ก็ต้องภาษาอังกฤษนะฮะ เพราะว่าเลือกภาษาอื่นไปก็ ไม่ทราบว่าจะอ่านอย่างไรดี อ้อ เบาเสียงสักนิดหนึ่ง เดี๋ยวเสียงดังมาก โอเค เอาละฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับผมพระไมค์และช่อง P.Mindjang นะฮะ วันนี้ก็กลับมาเข้ามาสู่ใน game ที่มีชื่อว่า game หลาย game เหลือเกิน Shelter 2 นะฮะเป็นภาคต่อของ Shelter ภาคแรกนะครับ ถิ่นที่อยู่อาศัย ในภาคนี้เราจะเล่นเป็น แม่แมวน้อยแมวป่านะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ นะฮะก็กราฟิกในภาพนี้ก็จะดีขึ้นมามากพอสมควรนะครับผม อ้าวมีอะไรไหมเนี่ย ฮัลโหล Mother Link อ๋อ Mother Link แม่ลิงของเรานะครับได้กำเนิดลูกขึ้นมานะครับผม Founded Bus Night ในคืนคืนหนึ่งนะครับผม Have caught her scan ดูแลลูกผมแปลไม่ค่อยได้เยอะนะครับต้องขออภัยด้วยนะฮะ My and Delight นะครับ ลิงนะครับผมแมวพันธุ์นี้นะครับแมวป่าพันธุ์นี้นะเป็นพันธุ์หายากนะครับแคที่ อุ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ อ้าว เรามาเป็นตัวแม่เลยเหรอเดี๋ยวแล้ว ไม่บอกกันบ้างเหรอว่าตัวไหนเป็นตัวไหนเนี่ยขึ้นลงไม่ได้นะครับได้แต่หมุนซ้ายหมุนขวานะครับถ้ามาในภาค3จะหมุนขึ้นลงได้นะครับผม What the Life stick โอเค Life stick นะครับอ้าวเดินไปตามทาง left ขวา left ซ้ายโอเคนะครับผม อ่าฮะแมวพันอ้าวติดอีกอ๋อเขาบังคับให้เดินไปข้างหน้าตรงนั้นนะครับโอเค ในภาคนี้นะครับภาคแรกเราเล่นเป็น Honey Badger แม่ของ Honey Badger ภาคนี้เราเล่นเป็นแม่ของลิงนะครับแมวลิงนะครับหรือว่า ชื่อมันก็คือ Light Trigger บวก A อ่าฮะ Light อะไรอะ เดี๋ยว อ๋อ โอเค โอเคครับผมกดปุ่ม LT นะครับเพื่อวิ่งนะครับผมเหมือนเราหนีอะไรสักอย่างอยู่นะฮะไปเร็วไปเร็วหนีหมาป่าแน่เลยนั่นไงหนีหมาป่าครับเราเล่นเป็นแมวป่านะครับ คุณแม่ลิงนะฮะ Mother Lynx นะครับผม เดี๋ยวลืมไปควบคุมยากสักนิดนึง โอเคครับเรากด A กระโดดไปด้วยนะฮะข้ามแม่น้ำไหมข้ามแม่น้ำไหมข้ามหน่อยละกันโอเค มาแล้วครับมาแล้วนะฮะแคนาดาลิงนะครับผมชื่อพันธุ์ของ แมวป่าพันธุ์นี้นะฮะเอ้ยกินได้เปล่าหนูกินได้เปล่าลูก เฮ้ย what the fucking กด A อ๋อโอเคครับ เอ้าอ๋อกด A ให้เลยโอเคครับหมาป่าตามไม่ทันแล้วฮะ โอเคครับแมวป่าพันธุ์นี้นะฮะคือแมวป่าแคนาดาลิงหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Lynx Canadiensis ทำไมต้องเติม sis ข้างหลังด้วยก็ไม่รู้นะฮะ เราจะ คุณแม่ลิงแล้วกันนะครับผม อ่ะหลังจากที่หนีฝูงหมาป่ามาได้แล้วโอ้โห นายไม่ได้กินเราหรอกเราวิ่งไวอ่ะช่วยไม่ได้อ่ะโอเคนะเข้าใจกันดีนะ It's night to star whispers to motor link นะครับอะไรเนี่ยมองดวงดาวในค่ำคืนเหรอ จริงด้วยนะฮะตามดวงดาวไปนะครับหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะฮะ คนไม่เก่งภาษาอังกฤษก็อย่างนี้แหละนะครับผมโอเค ตามดวงดาวไปนะครับผมเฮ้ยเธอรอเราด้วยเราขอตามเธอไปหน่อยอย่าเพิ่งไปสิเธอนำทางเราไปไหนน่ะ ฮัลโหล ยูฮู โอเคนะครับ ตามดวงดาวไปแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลง เลื่อนขึ้นลงได้แล้วโอ้โห เห็นหมู่ดาวมากมายเลยนะครับ ที่ท่านเห็นด้านหน้านะฮะจะเป็นหมู่ดาวอะไรบ้างวะเดี๋ยวก่อน จำไม่ได้แล้วตอนเป็นเด็กเรียนอยู่นะ ดาวกระรอกดาวเก้งไอ้ตรงยึกยือยึกยือนั่นดาวตะขาบเหรอเดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยว ดาวอะไรบ้างวะเนี่ย โอ้ตามดวงดาวไปนะฮะพระจันทร์เกือบจะครึ่งดวงแล้วนะครับ อันนั้นหมีใหญ่หมีเล็ก นั่นดาวอะไรอสุจิเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ ถุยนะครับ โอ้ มาหยุดอยู่ณต้นไม้และมีหมู่ดาว กลุ่มดาวอยู่ข้างบนฟ้านะครับ แล้วก็เปิดเรื่องมา Shelter 2 นะฮะ ออกเสียงนี้ค่อนข้างจะมั่วเลยทีเดียวนะครับ ที่ที่อบอุ่นที่สุดคือที่ที่เป็นบ้านเราแต่ที่ที่เป็นบ้านเราไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นที่ที่เราอาศัยอยู่ ขอแค่ให้เราอบอุ่นจิตอบอุ่นใจกับคนที่เรารักก็พอแล้วกับคนที่เรารักนะก็พอแล้วนะครับ มาเป็นคำคมมาเป็นคำกรอน อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะฮะอันนั้นคือวาดตัวเรานะครับผมเป็นคนป่านะฮะมาวาดแบบนั้นนะครับติดกับผนัง game ไม่ไอ้บ้าแกจะเล่นมุกอะไรเนี่ย <coughs> อุ้ยตายแล้วเห็นดวงตาสองดวงที่สวยงามเหลือเกิน อุ้ยน่ารัก <laughs> ไอเสียงแอว แอวโอ้โหน่ารักจังเลย ในภาคนี้ผมจะพยายามไม่ให้ตัวใดตัวหนึ่งเป็นอะไรเด็ดขาดนะ แม่เป็นคนเดียวพอนะฮะ โอ้ยน่ารักเหลือเกิน เฮ้ยช่างกล้องมาเก็บภาพดิมานี่ดิมานี่ดิ <laughs> ถ้ามีก็ดีครับผม ว่างๆกะว่าจะไปแคนาดาไปหาแมวลิงสักตัวหนึ่งนะฮะ หวังว่าคงไม่โดนขย้ำตายซะก่อนนะครับ เขาบอกอุ้มตีนมันเนี่ยจะขนนุ่มมากมีเคียวิวาวีโซดา เดี๋ยว อัน คือให้เราทำอะไรอ่ะ อ๋อเปลี่ยนชื่อใช่ไหมของเรา อินน่านะฮะ ตัวหอให้ตั้งชื่อนะครับผม วีว่า <laughs> ไม่ใช่วาวี อ่านภาษาอังกฤษก็เยี่ยงไม่ออกอยู่แล้วนะครับตัวเข้มสุดวีว่าวาวีนะฮะตัวต่อมาเคอร์หรือเปล่าไม่รู้หรือเคียก็ไม่รู้นะครับ เลือกคีก็แล้วกันนะคีนะฮะ วาคีนะฮะวาคีโบนะฮะโบว่าตัวอ่อนสุดเลยฮะตัวสีน้ำตาลนี้คีนะฮะตัวดำสุดนี้วานะฮะแล้วก็โซนะฮะโซดา โอเค นะครับผม ผมจำชื่อมันแป๊บนึง ดำสุดวาคี โซโบ <laughs> โบวา แอนนาโบวาโอเคครับเราไม่ตั้งชื่อนะเพราะใช้ไม่ได้ใช้ เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ใช่บอทนะฮะใช้จอยเล่นนะครับผมโอเคส่วนแม่เราชื่ออินนานะฮะเฮ้ยเดี๋ยวนะ เอ๊ ชื่ออินนา คุ้นๆอยู่นะ เหมือนกับว่า ในภาค3มันจะมีให้เราตั้งชื่อ แมวน้อยก่อนที่จะหลงจากฝูงหลงจากแม่ไปนะฮะแล้วเราก็ไปตั้งว่าอินนา ชีอะไรเนี่ยชีเวนเจอร์ เวนเจอร์ด้วยนะผจญภัย into the west open world ในโลกกว้าง land ฟู ก็นะก็รู้อยู่คนอ่านภาษาอังกฤษไม่เป็นบางคำก็เป็นบางคำก็ไม่เป็นแม่งโคตรไวเลยโอเคนะครับอันนี้เหมือนจะถ้าเกิดว่าจะให้ เดาไทม์ไลน์นะฮะในภาค3เนี่ยจะเป็นเกมชื่อว่า Pals นะฮะอุ้งตีนน้อยนะครับ ก็คือภาค3เราจะไปเล่นเป็นลูกแมวนี่แหละแต่ว่าลูกแมวป่านี่แหละแต่ว่าหลงทางเดี๋ยว อ่ะกลับไปข้างหลังก่อน นั่นคือวงอะไรด้านซ้ายล่างนั่นคือวงอะไรช่วยบอกฉันทีฉันไม่รู้ว่าคืออะไร กดอะไรบ้างอ่ะ อ้าวอันนี้ดมกลิ่นนะฮะเหมือนกันเลยนะฮะบีดมกลิ่นนะครับ อ๋อให้ตามมาเหรอหรือเปล่า หรือว่าเราต้องออกไปล่าอาหาร ล่าสัตว์ ช่วยบอกฉันทีว่าฉันต้องทำอย่างไรอ๋อ ฮู้ เหมือนกับดมกลิ่นแล้วก็มีทิศทางบอกด้วยนะฮะว่าอะไรเป็นอะไรนะครับผมขอดมอีกสักนิดอันนี้ลูกน้อย อันนั้น ป่าใหญ่นะฮะอันนี้ต้นไม้ใหญ่โอเค อ๋อฮะ เราจะไปไหนก่อนนะ แล้วเดี๋ยวว่าไปไหนก่อนเลยเราจะลงไปยังไงอ๋อลงไปอย่างนี้ เรียกไม่ได้ใช่ไหม ลูกไม่ตามมาใช่ไหมลูกน้อย โอเคลูกน้อยเราไม่ตามมาเหมือนกับว่าตอนนี้เราต้องหาอาหารให้ลูกน้อยอยู่นะครับจริงหรือเปล่าวะ นั่นไงมีหมอบไหม โอ้โห มีไอเทมให้เก็บด้วยนะครับไม่รู้ว่าจะเก็บได้เยอะได้น้อยขนาดไหนนะฮะ โอ้เยอะค่อนข้างเยอะทีเดียวนะในภาค3นี่ผมเก็บได้น้อยเลย จัดไปอ้าวออกก่อนออกพี่ออกยังไง อ่ะกดอีกด้านหนึ่งมา เป็นแผนที่โอเคโอเคได้จัดไป มีหมอบไหม มีวิ่ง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 แล้วกดอะไรคาบอ่ะวิ่ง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  โอ้ยใหญ่ อ้าวอ้าวอ้าววิ่ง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  อ้าว พี่คาบแล้วไปปล่อยทำไม นั่น วิ่งกลับไปหาลูกก่อนนะครับผมตอนนี้ ตรงไปตรงไปกลับไปหาลูกนั่น <laughs> เจ้าได้กินแล้วฤดูเปลี่ยนนะครับจากฤดูหนาวเป็นฤดู ใบไม้ผลิใบไม้ร้อนหรืออะไรก็ว่าไปอ้าวไปกินกันไป อิ่มเลยนะพวกแกโอเคครับ อ่ะเรามาต่อกันดีกว่านะฮะว่า เดี๋ยวแล้วไอวงมันลดลงนี่คืออะไรวงความหิวเหรอเดี๋ยวก่อน จริงอะวงความหิวเหรอ ต้องไปหาอะไรมาให้ลูกกินเอาจริงดิ โอ้ my god เดี๋ยวแต่วิ่งไวมากนะผมชอบ มีอะไรอยู่แถวนี้ไหม เฮ้ยอะไร <laughs> เต็มเลยแก เต็มเลยแกเต็มเลยแกเอ้ยมานี่ไม่ฆ่าคาบซะดีๆเฮ้ยอย่างนี้ นี้นะว่าอย่ากระตุกดิเฮ้ยมันวิ่งซิกแซกอ่ะพี่กรุณาอย่าวิ่งซิกแซกได้ไหมตาม ฮะเรียบร้อย <laughs> ผมชอบกดปล่อย นั่นคือพลังงานชีวิตผมเหรอ ผมต้องกินเหรอ กดตัวไหนกินนะ กดตัวนี้กระโดด อ๋อ ไอ้ยะเติมพลังงานตัวเองด้วยโอเคครับผม ฮึบ เอ้ยโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่ง นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละโอเค แล้วบ้านอยู่ไหนวะ <laughs> เดี๋ยวก่อนเพ่บ้านผมอ๋ออยู่ข้างบนเห็นละเห็นละเห็นละ โลกจ๋า เด็กๆกำลังโตนะครับเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างที่จะกินจุกกันเลยทีเดียวอ่ะ เอาไป สีอ่อนกันทุก ตัวเลย เดี๋ยว มันมองไม่เห็นโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับก็เริ่มต้นมาค่อนข้างที่จะง่ายอยู่นะครับผม save วิ่งแล้วนะฮะ ขอจบเพียงเท่านี้ดีไหมเนี่ยอธิบายให้นิดนึงนะฮะภาค3เนี่ย เรามาค้างกันอยู่ตรงที่โอ้มีเส้นทางให้เลือกด้วยเดี๋ยวอย่าบอกว่าตามแม่มาเหรอ ฮู้มีพระอาทิตย์เป็นฉากหลังสวยงามมากอยากอยู่ใน game นี้เป็นนานๆจังอ้าวลอกเรื่องกันมานานแล้วอ่ะมาต่อกันเลยนะฮะในภาค3เนี่ยเราเล่นเป็นเจ้าแมวน้อยที่หลงออกมาจากฝูงใช่ไหมแล้วมันมีให้ตั้งชื่อเนี่ยมันตั้งชื่อว่าอินน่าก็มีเหมือนกันนะครับผมชื่อต้นมันนะครับ มันเหมือนกับเราๆว่าเอ๊ะ พอเราหลุดออกมาแล้วเนี่ยเราจะมา โตขึ้นเป็นแม่ตัวนี้หรือเปล่าก็ว่าได้นะครับ ว่าแต่มันหมอบยังไงอะพี่ ผมไม่รู้ว่าหมอบยังไงอะ ผมอยากหมอบมากอ้าวไป เอบัดสบัดบัดเฮ้ยไปเข้าอะไรอะพี่เอ๋ย หมอบไม่ได้เหรอหมอบไม่ได้ได้แต่วิ่งกัน ได้ ปกติมันหมอบได้นะ ปกติมันหมอบได้เนี่ยแหละ เอ้าไปแล้วโถ โอ้ยอย่าเพิ่งไปสิพี่กระต่ายหนูขอหน่อยสักตัวหนึ่งก่อนปิดคลิป เพ่วิ่งไปจนหายตัวไปเลยเฮ้ยเดี๋ยว ไม่มีกระต่ายแถวนี้เลยเหรออ๋อมีเป็นกลุ่มมีเป็นฝูงใหญ่นะครับผม อ้าวมอบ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  มอบวิ่งไปแล้ว นี่ ขอกินก่อน กิน คุณแม่กินสิคะ คุณแม่ เดี๋ยว นั่นกินสักที นะครับ รอเวลาสักนิดหนึ่ง มอบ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 เอาไปให้ลูกน้อยอีกตัวนึงเอาไปให้ลูกน้อยอีกตัวนึงเอาให้ลูกน้อยอีกตัวนึง ทักษะการล่าชั้นดีนะนี่ <laughs> คาบรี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 บเอาไปไว้ให้นี่ ตามมาตามมาเดี๋ยวแป๊บนึงตามให้ใครตามมาวะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บยิ่งวิ่งรู้สึกว่า energy จะยิ่งลดนะฮะยิ่ง energy ลดนี่ต้องไปกินกระต่ายเพิ่มซึ่งขี้เกียจหากระต่ายมากินเหลือเกิน เห็นอยู่หน้าฐานเห็นอยู่หน้าบ้านโอเค เดี๋ยวเราจะจอดกิน กระต่ายสักครู่ แล้ว อ่ะ เรียบร้อยนะครับ เอากระต่ายวางลงแล้วกด B ใครจะไปรู้ว่าต้องกินแบบนั้นวะ อ้าวก้ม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 เฮ้ยวิ่งแล้วไม่แล้วไม่รอช้าแล้ววิ่งไปอี ยุบ อ้ย เอาแล้ววิ่งหายไปใส่นี้ เดี๋ยว <laughs> วิ่งหายไปไหนเนี่ยเอาวิ่งไปนู่นเลยโอ้ยไกลเลยทีนี้โอ้ลำบากจิตเลย นะฮะไม่เป็นไรฮะเราเป็นนักวิ่งกรีฑา100 เมตรนะครับผมว่าโอ้โหระยะแค่นี้นะครับง่ายได้สบายมากนะครับมาแล้ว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  นั่น นะครับวางแดก คือไม่ได้จับให้ลูกเลยอะ มัวแต่จับกินเองอยู่แค่นั้นอะ เฮ้ย ตายแล้ว รู้สึกว่ามันจะมีแบบว่าพอกินเสร็จ โอเค เราจะวิ่ง เร็วๆเอ้า ได้ตัวตุ่นมากินแทนจะไปจับกระต่ายแต่ได้ตุ่นกินนี่หมายความว่าไงวะเนี่ย โหตายแล้วตายแล้ว เฮ้ยก่อนปิดคลิปแล้วเนี่ย บอกก่อนปิดคลิปก่อนปิดคลิปนี้นานเหลือเกิน มีนกป่าด้วย เป็นอะไรที่ เป็นอะไรที่นานมาก นี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เสือโอเคเรียบร้อย เดินกลับฐานนะฮะเซฟไป2รอบแล้วด้วย นะครับ เอ๊ะมันเหมือนกับฝั่งนู้นเป็น หิมะ ฝั่งนี้เป็นภูเขาอันนั้นต้นไม้ ข้างหลังเราเป็น ป่าแล้วก็มีภูเขา นะ พระอาทิตย์ก็ ลอยตกดินเหมือนกับว่าต้องไปสำรวจที่นู่นหรือเปล่า หลายๆที่เพื่อจะหาอาหารให้ลูก ไม่ทราบได้และลูกเราจะอยู่รอดหรือไม่อย่างไรก็ติดตาม part ต่อไปนะมีกระต่ายกลุ่มใหญ่อยู่ตรงฝั่งขวามือด้านบนนะครับถ้าเกิดท่านสังเกตดีๆนะฮะ ยังเริ่มแรกอยู่ยังไม่เจออะไรร้ายแรงนะครับผมออกเสียงภาษาไทยถูกด้วยร้ายแรงนะฮะร้ายแรง <laughs> แหมเอาซะแบบผิดเพี้ยนเลยนะครับ พอฉันคาบตัวหนึ่งนี่พวกแกนี่นิ่งเลยนะคือไม่อยากวิ่งนะครับ อีกกี่ชาติกว่าจะถึงวะเดี๋ยวก่อน มันหมอบในพุ่มไม้ได้ไหมอ่ะ คือขี้เกียจวิ่งไปไกลๆอ่ะ ลูกเรายังอยู่ที่ถ้ำใช่ไหม ใต้ต้นไม้ด้วยนะฮะ ก็ใครอยากดูภาคแรกนะครับสามารถ กดเข้าไปดูได้นะครับ ใน Channel นะฮะ ลองไปหาดูนะครับผม แล้วก็ภาค3นะครับก็ดูได้เหมือนกันครับ ลองหาดูนะฮะอยู่ใน Channel ผมนั่นแหละครับ ส่วนภาคนี้ก็เป็นภาค 2 เรามาเล่นนะครับ เอาให้จบทุกภาค นะฮะ game ต่อไปนี้ game อะไรนี้ต้องมาดูกันนะครับ ไม่ค่อยมีตังค์นะฮะ <laughs> ไม่ค่อยมีตังค์ หมายความว่าไงวะ หมายความว่าเย็นแล้วนะครับ ต้องหาอะไรกินนะฮะ ช่วงนี้รักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน โอเค มันมีอะไรเหมือนก้อนหินอยู่เรืองแสงแวบๆแวบๆด้วย น่าสนใจ น่าสนใจ ช่วงนี้ก็อากาศค่อนข้างที่จะฝนตกนะฮะ แปรปรวนง่ายนะครับ ผมลืมชื่อทุกตัวไปแล้วเนี่ย กินก่อน เดี๋ยวแม่ออกมาดูอะไรนิดนึง มัน เดี๋ยว ตามแล้วเหรอ เฮ้ย ตามแล้วเหรอ อย่างนี้ซวยสิลูก โอเค อย่างนี้ซวยนะลูกนะ เพราะพอตามแม่มานี่แม่ต้องงานหนักเลย นั่นไงของนะฮะ ไลท์อะไรเนี่ย อ๋อ ให้กด โอเค RB Light Bomber โอเค มีตอนนี้เนี่ย เราจับกระต่ายมา 5 ตัวนะครับ เก็บหินหรือเก็บอะไรสักอย่างไม่รู้ได้นะครับ 1 อย่างนะครับผม อย่างอื่นยังเก็บไม่ได้สักอย่างเลยนะฮะ มีเนื้อเรื่องมีอะไรให้เล่นมากมายกว่าภาคแรกพอสมควร ส่วนภาค 3 นั้นก็ เนื้อเรื่องอาจจะไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะ เนื้อเรื่องมี แต่ว่าไม่ค่อยยังไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ อันนี้จะกว้างอยู่ เพราะว่าดูจำนวนที่จะต้องเก็บสิครับท่านผู้ชม โอเคนะครับผมก็ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ See you again next time เจอกันเวลาต่อไปนะฮะ ลูกๆทั้งหลายนะฮะ มีชื่ออะไรกันบ้างนะ อะไรโค อะไร คีนาย <laughs> ไม่ใช่ละ อ่ะ บ๊ายบาย อ่ะ ร้องพร้อมกันสิลูก อุ้ย คาบได้ด้วย เจ๋ง yeah โอเคครับ ปิดด้วยท่านี้เลย ท่าสวยงามมาก ซูมก็ไม่ได้ ขอบคุณมาก ท่าก้าวขา นะ ท่านั่งด้วย เลื่อนไม่ค่อยได้มากเท่าไหร่ โอเค บ๊ายบาย